ธีรศักดิ์ เผยพิมายกองหน้าดาวรุ่งการท่าเรือนะครับเมื่อได้รับโอกาสเนี่ยก็ตอบแทนด้วยผลงานนะครับสกอตต์คูเปอร์เนี่ยถือเป็นโค้ชที่โอเคอยู่นะครับกล้าใช้เด็กกล้าทดลองเปิดโอกาสให้น้องๆเนี่ยได้ลงสนามนะครับเพราะถ้าไม่จับในลง pre-season เนี่ยก็ไม่รู้จะให้ธีรศักดิ์เนี่ยพิสูจน์ตัวเองตอนไหนนะครับ2เกม2ประตูในฟุตบอล pre-season ในรายการล่องใต้ครับเนี่ยธีรศักดิ์ช่วยยิงพาสิงห์เจ้าท่าช่วยกันคว้าแชมป์นะครับโดยธีรศักดิ์ก็ยังคว้าตำแหน่งดาวซัลโวร่วมอีกด้วยนะครับธีรศักดิ์ เผยพิมายเนี่ยเป็นคนที่มีจังหวะเชื่อมบอลสวยๆกล้าลากกล้าให้กล้าพักนะครับจังหวะเข้าไปยิงประตูชลบุรีเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆเลยสำหรับเด็กคนนี้ ในส่วนฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยขอให้เขาเนี่ยได้รับโอกาสพิสูจน์ตัวเองต่อหน้าแฟนบอลอีกสักครั้งนะฮะเพราะทุกคนเนี่ยเชื่อว่านี่แหละคือเพชรที่รอเจียการในนะครับ BG มีธีรศิลป์การท่าเรือก็จะมีธีรศักดิ์นะครับก็ต้องสร้างเสริมประสบการณ์ให้น้องๆต่อไปนะครับเพราะว่าอนาคตเนี่ยก็ต้องขึ้นมาแทนชุดใหญ่หรือว่าชุด U23 ต่อไปในอนาคตนะครับก็หวังว่าธีรศักดิ์ เผยพิมายเนี่ยจะโชว์ฟอร์มระเบิดในฤดูกาลนี้ของการท่าเรือขอแค่เขาได้รับโอกาสเนี่ยเขาก็จะแสดงผลตอบแทนผลงานด้วย การลงเล่นแล้วก็การยิงประตูของเขาเองนะฮะก็ฝากติดตามเด็กคนนี้ด้วยเชื่อว่ามีของแน่นอนครับผม